สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาผม Saiber กับเกมโปเกมอนซันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Pixelmon Single นะฮะผมครับ โอเคครับ หลังจากเราไปเล่น <laughs> โปเกมอนมานะครับผมแล้วก็กลับมากับ Pixelmon กันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเกโคงะซาโตชิเดี๋ยวเราจะไปจับโปเกมอนตัวใหม่นะครับผมซึ่งมีการโหวตกันแล้วครับผมนะครับ แต่ว่ายังโหวตไม่สำเร็จครับ ว่าจะไปจับตัวอะไรดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูครับว่าเราจะโหวตนะฮะ เอาเป็นว่าโหวตที่ไหนดี อืม เดี๋ยวโหวตที่ใต้วิดีโอแล้วกันครับ ใครพิมพ์อะไรมากที่สุดก็ไปจับนั้นเลยครับผม ตัวแรกผมเซ็กคอมเกิดที่ Ruffle Forest M ครับนะครับ ตัวที่สองนะครับผมจิราชิเกิดที่ Extreme Hill Plus M นะฮะ ต่อมาผมเดโอคิซิสนะครับ เกิดที่คูไทก้า M ครับ ตัวที่สี่ลาทิออสลาทิอาร์ตนะฮะ เกิดที่ Deep Ocean นะครับ ต่อมาผมนะอาเซอุสเกิดที่เมกาไทก้า เมกาไทก้าฮิลครับ โอ้โหครับ หายากนะ เป็นจุดที่หายากที่สุดนะครับ แล้วก็เดียก้าเกิดที่ Extreme Hill M เดียก้าพันเกียร์เกิดสองที่ครับผมนะครับ ที่เดียวกันเลยครับ เอาครับ แล้วก็กิราติน่าเกิดที่ Ruffle Forest M นะครับผม เอาละใครอยากให้จับตัวอะไรก็โหวตใน part นี้เลยครับ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้ครับเราจะเก็บของกันก่อน แล้วก็ไปหาหนังครับ ซึ่งจะเอาหนังมาทำอะไรนะเหรอ อ่า หนังเอามา มา มานั่งนั่งดูแล้วมั้งนะ ไม่ใช่นะครับ หนังละเราจะเอามาทำกระเป๋าผม เราได้ลง mod backpack แล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีกระเป๋านะครับ นะครับ ไม่เคยคาบกระเป๋าครับ ลง backpack แต่ไม่เคยคาบกระเป๋านะโอเคครับ อันนี้ยังไม่สามารถเก็บได้ครับ ถ้าเก็บได้มันจะตีได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า มันยังไม่โตนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้มัน มันเต็มช่องของไปหมดอะโอ้โหครับ กล่องนี้ไม่พอเก็บเลยนะ ประเด็นตอนนี้กล่องยังไม่พอเก็บด้วยซ้ำครับ อ่า เรามีบอลอยู่ครับผม แล้วก็มีพวกนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเผาแม่โอเค ส่วนนี้เผาเสร็จแล้วยัง ยังเผาอยู่นะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้ ก็ยังเผาอยู่นะครับ หมดแล้วมั้ง เออ ตรงนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้นี่เราจะต้องไปหาหนังกันก่อนครับ เกโคงะครับ แม่งเท่อะมันเท่จริงจังนะครับ เอาละเราจะขี่มิวทูครับ อ้าว ขี่ไม่ได้หรอ เออ ขี่ไม่ได้ อ้าว ขี่ไม่ได้ครับ เอ่อ ไฟเออร์ ไฟเออร์ อ่า ไฟเออร์ ขี่ได้นะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ น้อง น้องเรียกครับ โอเคครับผม ไปต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปหา อ่า หนังเนี่ย drop จากมิวแทงครับ มิวแทงนั้นจะเกิดที่ plant นะครับ ไปครับ plant เหรอ plant ตรงนี้มันก็ plant ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ ตรงนี้มันก็คือ plant ครับ เนี่ย ตรง ตรง ตรงหน้านี้เลยครับ นี่ครับ นี่คือ plant ครับผมครับ มันจะมีมิวแทงเกิดครับ แล้วมันก็จะ drop หนังครับ อ่า เฮ้ย มัน มันสามารถ live stream บนทวิตได้ด้วยเหรอ แล้วก็ อ่า ทวิตมัน อ้า เอาเกคุงะนำครับ เพราะว่าเกคุงะนี่สุดยอดเลยครับ ชอบนะครับ หนัง drop จากมิวแทงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ไม่รู้ว่าโอตาจิ drop หรือเปล่านะครับ เราขอใช้ท่า อ่า Night Slash ครับ ไม่ drop นะครับ โอตาจิน่าจะ drop นะ Night Slash ครับ ผมรู้สึกว่า lag ๆหรือเปล่า ไม่นะ ไม่ lag นะครับ แรม แรมไม่เต็มนะครับ แต่ว่ามันกำลังโหลด map อยู่ มันก็เลย อ่า ค่อนข้าง lag กันเล็กน้อยครับ อ่า โอเคครับ โอ้โห น้องครับ น้องครับ ครูอัดคลิปอยู่นะฮะ อย่าเพิ่งมาถามนะฮะ เออ ตอนที่แบบไม่อัดคลิปไม่ยอมถามอะไรเลย เออ พออัดคลิปปุ๊บถามปั๊บเลยนะครับ โอ้โหครับ Night Slash นะครับ ตลอดอะ เออ เวลาที่แบบผมอัดคลิปมักจะมีคนมาหาตลอดนะครับ ออกไปเลย ปิดประตูด้วย เออ นะครับ ตลอดอะ เออ ตลอด ตลอดกาลครับ แล้วนี่อ่ะ มัน มันก็ drop อาหารประเภทเนี้ย แค่เนี้ย เออ แล้วมันไม่ drop หรอ มันหาไม่เจอจริงจังแล้วเนี่ย มิวแทงเนี่ย เออ ไม่ drop เนี่ย มันหาไม่เจอมิวแทงเนี่ย เฮ้ย มันเป็นวงมันหายากขนาดนี้เลยเหรอ เออ มันพื้นที่มันน้อยครับ มันก็เลยไม่เกิด เหมือนมัน เหมือนน้องผมมันยิ้มแล้วมัน มันมีเลสไนครับ นะฮะ คือมันมักจะมาหานะครับ มักจะมาถามอะไรตอนที่คนอื่นเนี่ยเขาอ่านคลิปอยู่ตลอดครับผม เวลาไม่อ่านคลิปครับ มันจะไม่มาครับนะฮะ โอ้โห แหลก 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 ชน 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 ทางนี้ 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 แผน แผนค่อนข้างกว้าง มันมืดแล้วด้วยว่ะ มืดแล้วด้วย มันกลางคืนมิวแทงไม่เกิดนะครับ เฮ้ย มันแหลกอะไรวะ Option นะครับ ตั้งค่า อ๋อ ตั้งค่าไม่ไหนวะ ตั้งค่าไอเนี่ย minimap อะ เออ <laughs> แม่ครับ แผนที่นะครับ อ่า ซ่อนแผนที่บนขวาเอาออก เอาไป บนล่างซ้าย แบบวงกลม เปิดเลย อ่า แบบวงกลมไม่ดีครับ สี่เหลี่ยมไม่ดีละ อ่า เอาบนนี้ โอ้โหครับ <laughs> เอาตรงไหนดี เอาบนขวาดีแล้วนะครับ เอ๊ะ ตลอดเลยอ่ะ มันไม่ได้นะฮะ เราต้องไปนอนก่อนแล้วครับ แล้วค่อยมาอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของ มันเกิดครับ ไปครับ เราไปนอนที่บ้านก่อนแล้วค่อยมาอีกรอบหนึ่งครับ สวามแลนด์ตรงนั้น มันช่วยไม่ได้ครับ โอตาจินี่มัน มัน drop หรือเปล่าวะ drop หนังอะ่ะ คือเราเมื่อกี้เราตีไปสองตัวมันก็ไม่ drop นะครับ อ่า ลอง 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 ลองตี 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 อ่า Flamethrower ครับ ไม่ drop อะไรเลยครับ มันน่าจะ drop มากนะ ได้ดินปืนมาครับ แต่หนังไอโอตาจินี่มันน่าจะ น่าจะ น่าจะ drop ของมั่งครับ แต่ถ้าไม่ drop อะไรเลยนี่มัน อะไรวะ ไม่ drop อะไรเลยจริงนะเนี่ย ไม่ drop อะไรเลยครับ <laughs> พูลินล่ะ พูลินล่ะ ไม่ drop อะไรเลยครับ โอ้โหครับ แหมลำบากยากเข็น เช้าเย็นอย่าให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้นนะครับ ไปเป็นเพลง อ่ะ ได้ครับผมไปนอนก่อนแล้วกัน มันต้องเกิดต้องช่วงเช้าครับผม มิวแทง เวลาไม่ เวลาอยากจะหานี่มันหาไม่เจอเนี่ย เวลาไม่อยากหานี่เจอเอาเจอเอา อ่ะ เจอละนะครับ นี่ครับ เก็บได้เลยยังวะ ยังไม่ได้ครับ อ่า นอนก่อนแล้วกันครับ ออกไปฟาร์มต้องนาน ได้ดินปืนมาอันหนึ่ง คุ้ม คุ้ม อ่า ผมอาหารมาไว้ไหนวะ แล้วใครสู้เนี่ยฮะ ไหนสแลชครับ อาหารใครเก็บไว้ที่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เออ เดี๋ยวก่อนนะผมจำได้ว่าผมมีมันเผาไม่ใช่เหรอ ที่ไม่ใช่มันเรา อ่า นี่ไงครับ เอามาใส่ตรงนี้เอง เอาล่ะ กว่าจะเตรียมตัวเสร็จแล้วออกไปนี่ก็มืดอยู่พอดีแหละ <laughs> วันนี้มันรีบอะไรเยอะแยะเนี่ย สาเหตุที่รีบนี่ก็วันนี้ก็จะลงคลิปอีกสองคลิปนะครับ วันนี้ต้องลงอีกสองคลิปนะครับผมเป็นโปเกมอน Sun and Moon ครับ ผมรีบให้จบนะครับ แต่ว่ายิ่งผมลง <laughs> ยอดวิว ยิ่งตกลงเรื่อยๆ เพราะอะไรเหรอ ลงทีเกินไปไง เออ ไม่ลงทีผมก็รีบจบด้วยอ่ะ เออ ผมก็รีบอยากให้มันจบไวๆนะครับ จะได้กลับมาเล่น Pixelmon ต่อ แต่ว่ายอดวิวตกมัน โอ้โห แบบชิบหายเลยฮะ ยังไงดีวะ ผมจะทำยังไงดี เอาละครับผม Flamethrower เฮ้ย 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 ไอพวกนี้มัน มัน drop มันไม่ drop นะครับ แต่ว่าฟุชิบานะ เออ ดาเนะ ไม่แน่ครับ แต่เราว่าเราไม่จับนะครับ ผมว่ามีแล้วนะครับ มีเถาวัลย์กับข้าวสาลี เพื่อ เพื่อ เถาวัลย์กับข้าวสาลี ตุ้ม เกิดเป็นโกโก้คัน อืม นั่นไง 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 เล็กบัสฮะ ไนท์สแลชครับ ได้ผงเรืองแสง เออ รัตต้า รัตต้า drop แน่ drop แน่ Air Slash ไม่ได้อะไรเลย โอตาจิ เฮ้ย เอ้ย ไม่ได้ ชาโดสนิกมีด้วยเหรอวะ ไม่ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ อืม ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย การหาหนังมันยากครับผม พีเจนครับ ไนท์สแลชครับ ได้ไข่ไก่ขนนกไข่ดิบ ไม่เดอะไม่ work ครับ ไม่ work ตอนนี้ up level สามสิบเจ็ด ถ้าจะ enchant ก็เดี๋ยวก็หมดอีกครับ เดี๋ยว enchant กันทีหลังแล้วกัน เพราะว่าส่วนนี้น่าจะเป็นจุดที่มิวแทงยังไม่เกิดครับ อ่ะ เดี๋ยวไปหาก่อน ไปหาจุดที่มิวแท้งเกิดครับ จุด อ่า สวามแลนด์มันไม่เกิดอ่ะ ถ้าเอาไปหาเดี๋ยวก็กลับบ้านนานอีก ไม่เป็นไร เอาไปหาเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาได้ครบเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ บินกลับแล้วกัน อ่า เจอมิวแทงแล้วเว้ย ว้า มิวแทงเจอแล้ว แอสแลชครับ โอ้โอ้ค้าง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  อ่า ได้หนังสัตว์มาสองอันครับ map โหลดอยู่ครับ map โหลดอยู่ครับ มิวแทง มิวแทง เราได้หนังสัตว์มาสองอันครับผม แล้วทำ backpack ยังไม่พอครับ อืม พื้นที่มันน้อยไปเนาะ จุด อ่า จุดตรงนี้มันก็นะครับ bubble แล้วกันครับ ขนนกกับไข่ไก่ จุดนี้มันก็น้อยอยู่เหมือนกัน โอ้ย อุ้ยมันโหลด map อีกแล้วอะ Roofle Forest มันเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีในการฟาร์มครับ งั้นเดี๋ยวไปตรงนี้ Roofle Forest เป็น map ที่ค่อนข้าง อ่า lag นะครับผมกับ Extreme Hill อีกที่หนึ่ง แล้วก็ อ่า Jungle นะครับ ไอ้พวกเนี้ยอันตรายครับ อันตรายครับผม Roofle Forest Jungle นะครับ อันตรายมากครับ ไม่เพราะอะไรหรอ lag เออ lag บรรลัยเลยล่ะ โอ้ย น้ำเพียบเลย ทำไมมีแต่น้ำ ตรงนี้ล่ะ มีมิวแทงเกิดไหม มีสโลโบครับผมนะครับ ฟุชิดาเนะ อ๋อ ยังยัง ทำไม ทำไมมันมีผักเกิดกลางทะเลด้วยวะ สงสัยไหม ผมก็สงสัยเหมือนกัน อ่า ผมตีไอ้ตัวนี้เอาขน ขนแกะดีกว่าครับ เราจะได้ขนแกะมา ก็จะทำเตียงครับ โครัตตะมัน drop ไหมวะ ตัวนี้ชื่อว่าโครัตตะนะครับ ถ้าตัวใหญ่มาชื่อว่ารัตตะเฉยๆใช่ไหม ผมได้จำไว้ เออ เอาไว้ใช้ในเกม Sun and Moon นะครับ อย่าลืมทุกคนครับผมติดตามซีรีส์ครับผม โปเกมอน Sun and Moon ด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอร้อง ขอร้อง ขอร้องเลยแหละ ให้มัน มันมีต้นหญ้าเกิดกลางทะเลจริงนะครับเนี่ย โอ้โหครับโปเกมอนเกิดนี่บานเลยครับ มีแค่นี้ โอ้โหครับ jungle ครับ จุดอันตราย โอ้โหครับ จุดไหนที่ผมบอกว่ามัน lag ครับ มันเกิดออกมาต่อหน้าต่อตาครับ โอ้โอ้ยแหลกแหลกแหลกบันไลครับผมนะครับ jungle ครับ เห็นไหมว่าว่าว่ามัน ว่ามันบันไลมากครับ <laughs> ใครๆก็กลัวผมจุด jungle เนี่ยเป็นจุดที่อ่ายังไงครับผมคอมไม่ว่าจะเป็นอ่าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ก็ lag ครับนะครับ เพราะมันใช้ ซี พี ยู ในการประมวลครับ ไม่มีคอมไหนที่ไม่ lag ใน jungle นะครับ อันนี้มั่นใจ คุณจะซื้อคอมเทพแค่ไหนมาเล่น Minecraft ก็ lag นะ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ยัง lag โอ้ ตามด้วย Extreme Hill <laughs> จุดไหนที่ต้องห้ามออกตลอดเลยนะครับ จุดต้องห้ามล้วนๆเลยครับ นะครับ ช่วงนี้แหลกเป็นแหลกหน่อยครับ เดี๋ยวผ่านพ้นตรงนี้ก็น่าจะพ้นการอาการแหลกได้ครับ ตัวนี้เป็น Extreme Hill อะไรวะ Extreme Hill M ป่ะ ไม่มี M ครับ ถ้ามี M ก็จะมีโปเกมอนเทพเกิดครับ นี่เป็น Extreme Hill ธรรมดาครับ บี แอล ด้วย Extreme Hill B บี แอล นี่คืออะไรครับ มันไม่ใช่ M ครับ Extreme Hill ธรรมดา มันไม่เกิด Extreme Hill Plus อ่า Extreme Hill Plus อ่า แล้วก็ต้องมี M ด้วยนะ ทำไมมันเกิดที่หายากขนาดนั้นนะครับ มันต้องมี Extreme Hill ครับผม ตรงนี้คือไทก้าครับ ไทก้าครับ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม มีอ้ายหนังหมี หนังหมี ใช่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 สาวกล่าหนังหมี อืม ล่าหมีดีกว่า โอ้หมีเพียบหมีเพียบ ลิงกุมะ ลิงกุมะ ไหนสแลดครับ ไหนสแลดครับ เฮ้ย ได้ ได้หนังมาจริงด้วยครับ โอ้หมีใหญ่หมีใหญ่ย่อมย่อมชนะ ไหนสแลดครับ ล่าหนังหมี ปลาดิบ หมีไปจับปลามาเหรอ ทำไมทำไมหมีดอกปลาดิบ เฮ้ยเราจะมาล่าหนังหมี เออ เราหาหนังมิวแทงไม่ได้เราล่าหนังหมีในป่า ไหนมีหมีไหม มีหมีไหม พี่หมีคืออะไรหมีก็คือหมีแหละ นะครับ ไนท์สแลชครับ มันจะเป็นตัวอื่นได้ไงหมีก็คือหมีแหละ อ๋อนี่ไงหมีครับ ล่าหนังหมี ไนท์สแลช ไนท์สแลชครับผมมีชื่อเป็นแบบเป็นทางการคือซิจิกิริครับ นี่ไง ได้มาสี่อันแล้ว แวบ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  หนังกวางหนังกวาง อ่า ล่าล่าหนังล่าหนัง ว้า ไม่ดับ เออเฮ้ย หนังหมีหนังหมีหมีเล็กหมีเล็ก ลิงกุมะ มัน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 เป็นลิง เป็นลิงหรือว่าเป็นหมี อ๋อได้แล้วละห้าอันแล้วครับ มันเป็นลิงหรือมันเป็นหมี หนังกวางหนังกวางหนังกวาง กวางไฟอยู่กวางไฟอยู่อ้าวตาย เออ เอ้ยนั่นไงนั่นไงหมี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  พี่หมีหมีคืออะไรหมีคือหมี ไหนสแลช โอ้ยแหลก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 จะโหลดแมปอะไรเยอะแยะเนี่ย หมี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 ไหนสแลช ไหนสแลช หมดแล้วเอ็กโคไว้ เอ็กโคไว้ เอ็กโคไว้ ไม่ดับ หมีไม่ดับ โอ้ครับเปลี่ยนปิกาจูขึ้นดีกว่าครับ เอาละครับ อ่า Iron Tail โอ้แรง Thunder Shock ครับ โอ้ยสู้ไม่ได้มิวทูออกมา ครับ Aura Sphere ครับ เออผมเห็น โอโอโดชิอยู่แถวนี้ โอโอโดชิโอ้ยมีของด้วยว่า แบบนี้ต้องเก็บสิครับ Sun Stone ลากกวางลากกวางลากกวาง ตัวนี้มันเป็นต้นมะพร้าว โอ้ยเพียบครับ มันกลางคืนแล้วสิครับ งานเข้ากลางคืนแล้ว โปเกมอนกลางคืนกับกลางวันผมมันจะออกมาต่างกันครับ ไอตัวนี้ที่มันระเบิดได้ใช่ไหม จำในโปกีคิวได้ไหมครับ แผนที่นี่เละเลยนะครับ นี่ไงนี่ไงตรงนี้เราเก็บหรือยังวะ ใช่ตรงเมื่อกี้เปล่าวะ ตรงเมื่อกี้อะเนาะ แต่มันก็ขัดใจอยู่นะ มันใช่ตรงเมื่อกี้เปล่าวะ <laughs> ขัดใจ ไม่ใช่ นั่นหินจันทร์ครับผม หินมูน มูนสโตนครับ เฮ้ยหมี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  หมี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  ออร่าสเปียร์ครับ ไม่ drop ครับ ไม่ drop ไม่ได้ อี พี ด้วยครับ เนื่องจากมิวทูมันเลเวลเยอะเกินไป แต่ขอหนังอ่ะ เออ โฮโฮ โอ้โห โอโอ กดเอฟเฟกต์ก่อนเล่นมุกอ่ะ ย่า อืม เห็นไหม โอ้โหครับ แม่นแค่ไหน อ่า ขอกินอะไรก่อนครับ เอาละ ขึ้นไปครับ อืม แถวๆนี้แหละครับ ลิงกุมะ ลิงกุมะ หนังหมี หมีคาบิกอนนี่นับไหม มันคือหมีไหม แอสแลชครับ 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 มันฝรั่ง คาบิกอนมันเอามาจากไหนวะ อ๋อ ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ ไม่เอาครับ เฮ้ย ไม่เจอนะ โอ้ มีอันต้าบอลตรงนี้ เพชรดิน จินดา แกสตี้ โอ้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  โอ้แหลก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  นะครับ มันโหลดแมปนะครับ อ่า รอตอนเช้าด้วยกันครับ แต่ว่าตอนนี้นี่เราจะ อ่า เก็บอันนี้ อันนี้ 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 อ๋อ ไม่มีทางเข้าหรอ หินใบไม้ ดีเนาะ ได้ของดีทั้งนั้นเลย เอาละครับผมสำหรับ part นี้เราไว้ครับแต่เพียงแค่นี้กันก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอใหม่ใน part หน้าครับผมรีบไปอัด อ่าโปเกมอนซันแอนด์มูนต่อครับผม อย่าลืมติดตาม อ่า ผลงานอื่นๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม Saiber จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ